เป็นอะไรของมึงเนี่ย
โอ๊ยก้อยนึกว่าผี
ผีอะไรจะสวยขนาดเนี้ย แล้วนี่มาทำอะไรเนี่ย
ก็ลืมของอะดีเลยมาเอา
เออไม่มาให้มาตามไปคุยเรื่องหนัง
เออเออเออเดี๋ยวกูตามไป
อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม
พี่ตุ๊ดมาให้มาตามไปคุยงาน
เออ บอกกูดีๆก็ได้
อ้าวเฮ้ยไปข้าวปะไปดิตั้งแต่เช้ากูยังไม่ได้กินข้าวเลย โอเค
ชนซะเจ้าแม่กูหายหมดเลย เว้ยแต่แล้วเนื้อคู่
ทำไมนานจังวะ ไม้
พยายามนี้เท่าไรก็ต้องกลับมา ก็ยังแพ้หัวใจฉันเองที่เรียกหาเธอ
ไม้ ไอ้เชี่ยไม้
มีอะไรวะ
มึงเหม่ออะไรวะ
กูคิดเรื่องงานนิดหน่อย แต่แล้วมึงเห็นในกล้องปะ
เห็นว่ากลุ่มสล็อตยืมตัวไปถ่ายหนังตั้งแต่เมื่อวานอะ
Sorry ที่ทำให้รอนานกันนะคะ
แน่ไปเดิน Final Walk กันอยู่อะฮะถึงได้นานขนาดเนี้ย
ว้ายตายแล้วรู้ได้ไงก็ว่าปีหน้าจะไปเดินอยู่อะ
อย่าอินเกิน
สติค่ะ
อรรถรสไหม
พวกมึงครับ กูเรียกมาคุยงาน ฟังนะ
เธอทำไมตัวเธอถึงดำดำ โอ้แม่
แกดูนี่สิพี่ไม้หล่อมากเลยอะแก
ของฉันจบปะ
มันน่าไปอีก
แกดูข่าวนี้สิ นักศึกษามหาลัยชื่อดังหายตัวลึกลับในป่าอาถรรพ์ขณะถ่ายทำหนังอะ รวมเจ็ดชีวิตยังหาตัวไม่พบเลย ชาวบ้านเชื่อกันว่าคนที่ตายก่อนหน้านี้มาเอาไปอยู่ด้วยอะ
ตัวตายตัวแทนเลยนะสิ
ตามนี้นะเว้ยพวกมึง
เออแยกย้ายกูหิวข้าวอะ เฮ้ยมึงเราจะไปที่นั่นจริงๆเหรอ
นั่นดิแม่งมีแต่คนตายนะเว้ย
พวกมึงอะก็คิดมากไป
มันน่ากลัวนะเว้ย
มีกูอยู่ไม่ต้องกลัวเว้ย
เออไม้ กูก็กลัวนะเว้ย
ห้า สี่ สาม สอง action
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ผีเห็นผี ทุกคนก็ทราบกันว่าที่นี่คือป่าอาถรรพ์มีคนตายเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะจะมีกลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาลองของ มาแล้วจะไม่ได้กลับกันเลยทีเดียว
เย้ ถึงแล้ว
ฉันถึงก่อน
ฉันถึงก่อน
ถึงก่อน
ฉันถึงก่อน
ถึงก่อน
ฉัน
คนหล่อถึงก่อนครับ
อะไรก็ไม่รู้แต่
อ้าว พวกน้องมาทำอะไรกันที่นี่หรอ
มาถ่ายหนังครับ
น้องไม่รู้เรื่องของที่นี่เลยเหรอ
รู้สิครับถึงมาเนี่ย
มากันกี่คนเนี่ย
เจ็ดคนไงพี่
พี่เขาเป็นอะไรวะ
นั่นดิ
เป็นบ้ามั้ง
ตก
เออ เกินไป
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เยอะแยะไปหมด
ครับ เฮ้ยพวกมึงเล่นให้มันมีเนื้อเลยดิวะ
เออเอาหน่อยอะ
เออเออเออแบบนี้เลยนะเว้ยแบบนี้เลยนะพร้อมนะ
ไม่พร้อม
ไหนวะไหนวะ
ง่ายเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพวกมึง
โอ้ย โอ้
กูเคยได้ยินมาว่า ผีที่เนี่ย ถ้ามันปรากฏตัวให้ใครเห็นแล้วอะ ต้องตามหาร่างของมันให้เจอ ถ้าหาไม่เจอแล้วก็
ตัวตายตัวแทน
ไม่นะ ไม่พร้อมอ่ะ
ถ้ายังไม่อยากตายอ่ะก็ช่วยกันหา แพท ไม้ แก้ว ทุกคน แพทไปไหนอ่ะ
เอาแพทแพทไปไหนแล้วเฮ้ย
ก้อย
ไอ้ชั่ว ไอ้เลว ถ้าอยากให้พวกกูช่วยอะทำเพื่อนกูทำไมวะ
เก้า ระวังตัวด้วยนะเว้ย
อ้าวเฮ้ยรอกูด้วย
พวกเราทุกคนต้องไม่รอดแน่ๆเลย
แพท ไปกันเถอะ เฮ้ยแก้ว
เฮ้ยเปิดดิวะ แก้ว
ช่วยด้วย
แก้ว
ช่วยด้วย
ต้อม ไปเถอะ
ไอ้กันช่วยกูด้วย
กันต้อมต้อม ต้อม
ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นยังไงกันบ้างนะไม้
แพทไม้ กัน
ไม้ ไม่ทันแล้ว มันจะเอาวิญญาณเราทุกคน
แพทไม้
หนีก่อนเถอะไม้ เดี๋ยวไม้ นั่นไง ทางออก ไม้ เรารอดแล้ว
เรารอดแล้ว
คนเดียวที่คิดถึง ที่รักเธอเป็นดังดวงใจ เธอไม่มาด้วยเหตุใด จะไปไหนก็ไม่บอก ทิ้งฉันไว้ คนเดียว คนเดียวที่
ไม้
ป่านนี้ใจเธอคิดอะไร คิดถึงฉันหรือเปล่า ว่านอนหนาวหัวใจ หนาวเกินคำ บรรยาย เลยเวลาเธอไม่มาหา
นั่นไง มาแล้ว ช้าตลอดแล้วมึงอ่ะ
ช้าไม่ช้าได้ไงเราไปกินข้าวมา เออแล้วพวกเราเนี่ยจะไปถ่ายหนังที่ไหนกันดีอ่ะ
ป่าถังไหม
น้อยล้นออกตา คิดถึงเธอแทบใจ จะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอ คนเดียว
ร้านที่กูไว้ใจวะ
นัตตี้มาแล้วค่ะทุกคนขอโทษที่ทำรอนานนะคะ
เอ๊ะไปเดิน Final Walk
ว้ายตายแล้วว้าย โควิดเองขอโทษ
สอง action
กูให้เละเลย
ก็เห็นแค่แขนไงก็เป็นรอยเลือดแต่ก็เห็นแค่แขนแล้วก็ถ่ายแค่แขนเหลือแค่แขนไง
ไม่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 
I can't count to one Mississippi without needing you to
มันขาวอะไรอ่ะ
ไม่ได้กูยิงให้มึงได้แหละ
เหมือนหมอกนะ
แต่เมื่อกี้ขาวกว่านี้อีก เมื่อกี้ขาวกว่านี้
โอ้ยไม่กระบอก
มึงได้ดูดกันอ่ะ
ว่า
มีกูอยู่ไม่ต้องกลัวมึงยิ้ม
เฮ้ยมึง เราจะไปที่นั่นจริงๆเหรอวะ
นั่นเด็กแม่งมีแต่คนตายนะเว้ย
พวกมึงอะก็คิดมากไป
Sorry ที่ทำให้รอนานกันนะคะ
แน่ไปเดิน Final Walk กันอยู่อะคะถึงได้นานขนาดเนี้ย
ว้ายตายแล้วรู้ได้ไงก็ว่าปีหน้าจะไปเดินอยู่อะ
อย่าอินเกิน
สติค่ะ
อรรถรสไหม
พวกมึงครับ คือกูเรียกมาคุยงาน ฟังนะ
คิดถึงเธอทุกวินาที